ก็ต้องบอกว่ามาเล่นพระเพราะว่ามีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับพระ
อืม
แล้วก็ถือพระชุดนั้นไปเช็คผมจำได้ว่าผมซื้อถือประมาณสี่สิบองค์น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกเจ็ด องค์ครับจากในชุดนั้นแกคัดทิ้งออกมาอ่าพอคัดออกมาเสร็จแกบอกอ่ะอันนี้
ครับ อันนี้คืน
ไม่แท้
ไอ้เยอะๆคืน
ไอ้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ไอ้หกเจ็ดองค์เนี่ยแท้โอ้ยตาย
ไอ้ เกมแม่งพลิกเลยแล้วหกเจ็ดองค์พี่นึกดูมีอะไร
เออ
เอาว่ามันขายพระพ่อผมจนมันขับเบนซ์แล้วก็ขี่ฮาร์เลย์เลยอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
ซื้อฮาร์เลย์โชว์เลย
ครับ
แล้วคนที่มาทำเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้ก็ยังเดินเฉิดฉายอยู่เลยนะ
เอ้า
เอาจริงผมรู้สึกว่าทำไมมึงเล่นดีๆกันมึงจะไม่รวยเหรอ
อ่า
ผมก็พูดคำนี้เลยบอกมึงเล่นดีๆกันมึงจะไม่รวยเหรอ ถ้ามึงเล่นดีๆไม่ได้เดี๋ยวกูจะเล่นดีๆให้ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ พี่ท่านหนึ่งนะ เล่นพระดีพระหลักมีความรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันว่าเขาเป็นใครครับ สวัสดีครับ
พี่ตู่สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมต้นสุวรรณกรครับนะฮะก็คนจะรู้จักผ่านเพจพระเครื่องสุวรรณกรครับใช่ครับ
สุวรรณกรนะ ไลฟ์สดทุกวันเลยพี่
ไลฟ์สดทุกวันเสาร์กับวันจันทร์ครับพี่ตู่ครับครับ
อืมต้องบอกเลยใครชอบเล่น พระหลัก
ครับ
แล้วซื้อได้แบบไม่ต้องกังวลว่าเขามีความรับผิดชอบไหมผมแนะนำเพจนี้เลยครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ยังไงเดี๋ยวถามพี่ต้นนิดนึง
ครับครับพี่ตู่
ก่อนที่พี่ต้นจะมาเข้าสู่วงการพระเนี่ย พี่พี่ต้นทำอะไรมาก่อน
เอ่อจริงๆผมทำธุรกิจนำเข้าครับ
นำเข้า
ผมทำเกี่ยวกับพวกนำเข้าก็ทำเกี่ยวกับพวกเอ่อของเอ่อรถบังคับ
อ๋อ
แล้วก็รถโมเดลตั้งโชว์
ครับ
นะหลักๆทุกวันนี้จริงๆก็ยังทำอยู่ครับ
อ๋อก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ยังทำอยู่ผมเปิดอยู่
อ๋ออ้าวแล้ว แล้วเป็นไงมาไงพี่ถึงได้เข้ามาเล่นพระได้ยังไง
ก็ต้องบอกว่ามาเล่นพระเพราะว่ามีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับพระ
หึ
อ่าใช้คำว่าเล่นพระเพราะมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับพระ
ครับ ครับ
คือก็อย่างที่บอกครับพื้นฐานเราครอบครัวผมเป็นครอบครัวคนทำธุรกิจ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานเราก็เป็นครอบครัวที่พอมีกำลังในการซื้ออยู่แล้ว
อืม
พอมีกำลังในการซื้อเนี่ยคุณพ่อผมเองก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของของเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา
ครับ ครับ
เกี่ยวเรื่องก่อสร้างก็จะมีคนวิ่งเข้ามาหา
อืม
แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่า ก็ คุณพ่อก็ได้รู้จัก เหมือนกับคนเข้ามาหาเนาะ
อ่า
ตามตามภาษาเซียนทุกวันนี้ก็ที่เรียกว่าวิ่งเข้าหาลังวิ่งเข้าหาอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่าวิ่งเข้าหาลังครับ
พอเห็นใครที่มีกำลังทรัพย์
ครับ
ใครที่พอจะมีกำลังในการซื้อแล้วก็พอที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนายทุนหรือเป็นรายได้เนี่ย
อืม ครับครับ
เซียนพระก็จะวิ่งเข้าไปหาอันนี้คือหลักการขายแบบ
ครับ
basic ของของของเซียนพระอยู่แล้ว พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเองก็มีคนวิ่งเข้ามาหา
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเอาของเข้ามาขายคุณพ่อในหลายๆมิตินะครับก็แรกๆก็เอาพระเข้ามาให้ก็อาจจะเป็นพระที่เขาเรียกว่าน่าสนใจ
อืม ครับ
นะครับคุณพ่อก็สนใจแล้วก็เรียกว่ามีการซื้อเกิดขึ้นครับ
อ่าฮะมีอ่า
อ่าซึ่งตอนนั้นเองจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องพระเลยพี่ตู่
ครับ
ไม่ได้สนใจเรื่องพระเลยจนพอคุณพ่อได้มาเริ่มเยอะเริ่มเยอะเนี่ยคุณพ่อก็เอามาให้ดู
อืมอืม ครับ
เขาก็กลับบ้านมาก็เอามาโชว์ให้เราดูนะ
ครับ
ก็เอาเป็นไงสวยไหมอ่าสวยไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ย
อ่า
ก็ดูไม่เป็นนะก็ก็ก็สวยๆตามที่เขาว่าไปอะอะไรประมาณเนี้ย
อ่า ยังไม่อินยังไม่อิน
เออยังไม่อินอะชั่วโมงนั้นเราก็ยังไม่อินแต่ว่าก็แอบ ไปบอกคุณพ่อนิดนึง
อืม
ว่าเอ๊ะ ตาม basic ของของของเราเนี่ยเรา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 มี basic เรื่องเรื่องคนน่ะ
อ่า
นึกออกไหมการอ่านคนการดูจิตวิทยาคนเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ
พระเนี่ยแต่ละองค์เอามาขายก็จะมีเรื่องเล่า
อ่า
เช่นแบบองค์นี้ มีคนเดือดร้อนเงินมาอ่าหรือว่าพระเอามาจำนำเออมันจะมี story อ่ะเออมันจะมี
ก็คือทุกครั้งที่เขามาขายมี story มาตลอดเลยอืม
story ซึ่ง ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ผมเป็นคนที่ค้าขายเด็กๆผมบอกว่าถ้าของที่มันดีจริงมันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเล่าเลย
ครับ อืม
มันจะขายด้วยตัวสินค้าเอง
ขายด้วยตัวสินค้าของเขาเองอืม
ใช่ มันขายด้วยคุณภาพของของเลย
ครับ
แต่พอทีเนี้ยมันเริ่มมีเรื่องเล่าเขาคุณพ่อเขามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย เราก็อ่ะโอเคครั้งที่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ครั้งที่สองก็ไม่เท่าไหร่
อืม
จนหลายๆครั้งเข้าเนี่ยเราบอกเอ๊ะทำไมมันร้อนเงินหรือว่าไอ้พระที่มันได้มาแบบจังหวะวูบวาบรวดเร็วเนี่ย
อืมอืม
ทำไมมันเลี่ยมทองมาทุกองค์เลย
อ่า
อ่าแล้วก็ทองเนี่ยมันมาอย่างกับมาจากร้านเดียวกันแล้วก็แซวนะฮะ
อ่า
เราก็แซวคุณพ่ออย่างเงี้ยประมาณนี้บอกว่าเออ ทำไมมันเลี่ยมทองมาทุกองค์แล้วก็ทองอย่างกับมาจากร้านเดียวกันเลย
อ่า
เสร็จทีนี้เนี่ยก็เลย บอกคุณพ่อบอกเอ้ยป้าก็ลองให้เอาลูกน้องอ่ะเอาเดินไปเช็คตามห้างดู
อ่า
ไปตอนนั้นก็มีทั้ง เอส ซี Plaza มีทั้งพันทิพย์งามวงวานอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็บอกเออป้าลองให้ให้ให้ลูกน้องอ่ะถือพระขึ้นไปเช็คดูแล้วกันว่าพระมันมีอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็คุยพ่ออย่างนี้แต่ว่า
อืม
มันก็จะมีความเชื่อฝังหัวพี่ตู่ว่า เออพระเนี่ยถ้าเอาไปเช็คเดี๋ยวโดนเปลี่ยนเดี๋ยวโดนย้อมแมวนึกออกไหม
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่
อ่ะ ความเชื่อรุ่นเก่าก็จะเป็นประมาณนี้ถูกไหม
ใช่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 
เขาแบบเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเอาไปเช็คแล้วคนนู้นคนนี้มันอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้จริงๆมันเป็นช่องว่าง
ครับ
ให้เขาเรียกว่ามิจฉาชีพแล้วกัน
อ่า
ผมผมไม่เรียกเซียนนะพวกเนี้ย
ครับ
ผมเรียกว่ามิจฉาชีพเขาใช้เขาเข้าใจวิธีคิดพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็สร้างกลไกในการโกงแล้วกัน
อืม
ถูกไหมทีเนี้ยจนวันหนึ่งเนี่ยผมก็ทำธุรกิจจนเรียกว่า มันก็อยู่ตัว
ครับ
อยู่ตัวผมทำธุรกิจตั้งแต่อายุ จบจบมหาวิทยาลัยเลยยี่สิบเอ็ดก็
ครับ
บินไปทำการค้าต่างประเทศละจนวันหนึ่งอายุช่วงนั้นน่าจะประมาณสัก สามสิบหน่อยสามสิบละนะครับก็ย้อนกลับไปสามสิบกว่าแล้วตอนนั้นนะครับก็เริ่มธุรกิจก็เริ่มอยู่ตัวทำมาสิบกว่าปีใช่เราก็อยากจะหากิจกรรมอะไรทำ
ครับ อยู่ตัวแล้ว อา
ก็ย้อนกลับไปก็ย้อนให้ให้หลังไม่นานนะ ย้อนกลับไปให้หลังสักประมาณ ผมเล่นพระประมาณห้าปีอะพี่ตู่ห้าปีทำไลฟ์สดมาสี่ปีเอ่อก็ก็เลย
ครับ ครับ
อยากจะหากิจกรรมอะไรทำเราเป็นผู้ชายซนๆที่เล่นทุกอย่างครับพี่ตู่
ครับๆ
เล่นแล้วก็มีแต่เสียตังค์
อา
นึกออกไหมอยากจะขี่มอไซค์อยากจะซื้อรถมาแต่ง
อา อา
อ่าอยากจะไปขับโกคาร์ทอยากจะไปแทงสนุก
ครับ
อยากจะไปตกปลาอยากจะไปเล่นโบว์ลิ่งเล่นกีฬาทุกชนิดอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า
อา ครับ
คิดอยากจะคึกอะไรก็ ก็ไปเล่น
อา
จนวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าการใช้ร่างกายของเรากับอายุมันเริ่มไม่ balance กันละ
อืม
เลยอยากหากิจกรรมอะไรที่เข้ามาทำ ก็เลยไปรื้อพระบอกเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราเอาความรู้เรื่องพระดีกว่า
อืม
เออน่าสนใจดีมันดูมีอะไรนะมันดูมีอะไรอย่างเราก็ได้เห็นแบบตามทีวีเนาะ
ครับ
อย่างตอนนั้นก็ดังๆก็พวกพี่บอยท่าพระจันทร์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นไอดอลของคนในวงการพระ
อาครับ ครับๆ
ทีเนี้ยเราก็เลยเอ่อ เอ่อ เอา พระเครื่อง
อา
อ่าที่มันก็เป็นของใกล้ตัวแล้วก็สนใจ
ครับ
ก็เอามาศึกษาแต่ศึกษาไงดีอ่ะก็เอาพระคุณพ่อแล้วกันคุณพ่อมีพระเยอะนี่
อามีอยู่แล้ว เยอะด้วย
อ่าก็เออไปรื้อพระคุณพ่อมา ซึ่งจริงๆเนี่ยผมกับพี่ตู่เนี่ยผมรู้จักพี่ตู่ตั้งแต่ตอนผมยังไม่เล่นพระ
ครับ
ผมรู้จักพี่ตู่ตั้งแต่ตอนไม่เล่นพระแต่ผมมั่นใจว่าพี่ตู่จำผมไม่ได้ เพราะว่าพระองค์แรกที่คุณพ่อให้ผมห้อย
ครับ
ก็คือปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะ
อืม
ปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะตะกรุดคู่
อ๋อ
อ่าแล้วเสร็จทีเนี้ยผมก็ห้อยองค์นั้นอยู่หลายปีนะผมห้อยอยู่เป็น
ครับ
เป็นน่าจะเป็นเกือบเป็นสิบปีมั้งจำได้ว่าตอนนั้นตะกรุดคู่คุณพ่อเล่าให้ฟังยุคราคาน่าจะประมาณพร้อมทองสามหมื่นกว่าบาทแต่พี่ตู่
ครับ อา สามสี่ หมื่น ตอนนั้นครับ
เออสามหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยก็คุณพ่อก็ให้มาห้อยผมยังเคยเอาพระไปเช็คกับพี่ตู่เลยที่ซีคอน
อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้ นี่จำไม่ได้เลยนะพี่
โอ้ผมไม่เออ FC พี่เลยเออเมื่อก่อนก็เอาพระ
ครับ อ๋อบ้าน บ้านพี่ต้นอยู่แถวนู้นด้วย
ใช่บ้านผมอยู่ฝั่งฝั่งธนอยู่แล้วผมก็เคยเอาไปพระพระไปเช็คที่นู่น
อืม อ๋อตอนที่ผมทำห้องเซอร์ใช่ไหมอ๋อ
สี่ใช่ใช่ห้องเซอร์ตอนนั้นน่ะ ผมก็เคยเอาไปที่นู่นไปเช็คดูนะครับ
ครับ
ก็ แล้วเสร็จทีเนี้ยเราก็เลยรื้อพระของคุณพ่อทั้งหมดเนี่ยที่มีเนี่ยเอามาตั้งต้นก่อนหาความรู้ก่อนแต่ทีเนี้ยจะตั้งต้นยังไง
ครับ
นึกออกไหมเราจะตั้งต้นยังไงก็ควบคู่กับการที่ผมก็เริ่มศึกษาพระสายใหม่ๆไปละชั่วโมงนั้น
อา
ก็เริ่มดูพระในสายต่างๆว่ามีพระอะไรที่น่าสนใจซึ่ง
ครับ
ชั่วโมงนั้นเองผมก็เริ่มเล่นพระสายเอ่อ เอ่อคนเริ่มต้นเล่นพระนะก็ต้องบอกว่าเล่นจากพระไม่แพงก่อนผมใช้คำนี้แต่ผมมาพอดีว่าผมศรัทธาสายนครปฐม
ครับ อืม
สายวัดกลางบางแก้วตอนนั้นก็จะเป็นหลวงปู่เจือ
ครับ ครับ
นะครับผมทันไปกราบหลวงปู่เจือที่วัดกลางบางแก้ว
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยตั้งต้นจากวัดกลางนั่นแหละเพราะวัดกลางก็ยังมีหลวงปู่เพิ่ม
อืม คือเริ่มที่เราชอบก่อน
ใช่เริ่มที่เราชอบก่อนอ่าเริ่มที่เราเข้าใจก่อน
อ่า
ก็เล่นหลวงปู่เจือ
ครับ
อ่าเก่าขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็หลวงปู่เพิ่ม
อ่า
อ่าแล้วก็มีหลวงปู่บุญให้ได้เล่นใช่ไหมมีสามเกจิละ
ครับ อืม ใช่
เราก็พอได้เล่นได้แบบได้ซื้อแบบหลักร้อย ซื้อหลักพันใช่ไหมพอไปหลักหมื่นก็จะมีหลวงปู่บุญพวกเนื้อดินเนื้อ
อืม อ่า
เอ่อเนื้อดินเนื้อว่านให้เราได้ได้ซื้ออ่ะก็เลยเริ่มจากสายนี้ครับพี่ตู่
โอ้เท่ากับว่าพอเริ่มจากสายนี้แล้วก็เริ่มเข้ามาเต็มตัวแล้วใช่ไหมพี่
ก็ ตอนนั้นก็ยังเป็นนักสะสมนะก็ซื้อแบบซื้อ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 แล้วก็
อ่าอ่า
ไปเล่นเต่าหลวงปู่หลิวหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
อ่าครับ
อ่ะก็ซื้อถือว่าเป็นพระกระแสช่วงนั้นเป็นพระที่กระแสดีช่วงนั้นแล้วก็
อืม
บวกกับว่าพอเราซื้อเนี่ยเราก็เริ่มเอาพระคุณพ่อออกมาละไอชุดที่ผมบอกคุณพ่อโอ้ซื้อไว้เต็มเซฟเลยเอาว่ามูลค่า
ครับ อืม
เอาว่ามูลค่าซื้อรถซื้อรถซุปเปอร์คาร์ได้คันหนึ่งอะ
ครับ
เอางี้แล้วกันแล้วก็เราก็เลยพระคุณพ่อเนี่ย ระหว่างที่เราศึกษาพระใหม่ไปด้วยพระณตอนนั้นไปด้วยเนี่ยแล้วก็พระคุณพ่อเริ่มคัดคัดคัดออกมา
ครับ
ก็เอาไปเช็คครับ
ครับ
เอาไปเช็คก็ขึ้นมาเช็คอยู่บน ผมก็ถืออ๋อผมถือไปที่แรกเลยผมไปเช็คที่ ที่เอ่อ เอส ซี Plaza
ครับ
ไปหาอาจารย์ผมท่านแรกเลยที่สอนผมดูพระคืออาจารย์โต้ทัพจันทร์
อ๋อพี่โต้ครับ
อ่าอาจารย์โต้โต้ทัพจันทร์แกก็คัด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 ก็จำได้เลยแกคัดโอ้หน้าแกหล่อนะแกหนุ่มๆนะครับก็คัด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 พระออกมาผมจำได้ว่าผมซื้อถือประมาณสี่สิบองค์
อ่า
เลี่ยมทอง
ครับ
เลี่ยมทองเกือบทั้งหมดฮะมีไม่เลี่ยมทองอยู่ ไม่ไม่กี่องค์ฮะไม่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 ถึงสิบไม่แบบสามสี่องค์มั้งที่เหลือก็จะเป็นเลี่ยมทองหมดเลยนะครับ
ครับ อืม
หน้าพระวันนั้นเนี่ย ที่ที่พอนึกได้ในวันนี้นะ ที่พอนึกได้ในวันนี้เนี่ย ในชุดสี่ห้าสิบองค์นั้นน่ะ ก็จะมีขุนแผนหลวงปู่ทิม
โอ้
ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับมีปิดตา จัมโบ้
อ่า
ปิดตาเงินล้าน
ครับ
มีหลวงปู่เผือก
อืม
วัดกิ่งแก้ว ผุดสะ
ครับ
อ่า แล้วก็เกจิดังๆที่เรียกว่าเป็นพระหลักแสนหลักล้านชั่วโมงนั้นอยู่ในเซตนั้นหมดเลย
อ่า ครับ โอ้โหสี่สิบองค์นี้มูลค่านี่
ก็ผมบอกไม่ธรรมดา
เป็นสิบอะบอกเลย
อ่าไม่ธรรมดาเสร็จก็เลยถืออันนี้ไปเช็คอ๋อมีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยถ้าจำไม่ผิดในนั้นนะครับรุ่นแรก
ครับ
แล้วก็ถือพระชุดนั้นไปเช็ค
อืม
นะก็ไปขอความรู้อาจารย์โต้ชั่วโมงนั้นก็คุยกันก็คุยจากเรื่องพระในสายที่ที่เราเริ่มต้นเล่นก่อนแล้วก็ต่อยอดด้วยการที่ไปขอความรู้ให้เขาช่วยดูให้
ครับ ครับ อ่า ครับ
อาจารย์ก็ดีครับก็คัดออกมาให้อยู่ประมาณสัก น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกเจ็ด องค์ครับจากในชุดนะแกคัดทิ้งออกมา
ครับ อืม
อ่าเราก็ดูแล้วเออคัดทิ้งออกมาก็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 โอเคแล้วก็อ่าโอเค แสดงว่าสี่ห้าสิบองค์เนี้ยไอ้หกเจ็ดองค์นั้นน่าจะน่าจะเก๊อ่าเพราะว่าสภาพมันหย่อนหย่อนหน่อยอะไรเงี้ย
น่าจะเก๊ ครับ
นะแกบอกอ่าพอคัดออกมาเสร็จแกบอกอ่ะอันนี้
อันนี้คืนไอ้เยอะๆคืน
ไม่แท้ ไอ้ทั้งหมดเลยอะ
ไอ้หกเจ็ดองค์เนี่ยแท้โอ้ตาย
ไอ้ เกมแม่งพลิกเลยและหกเจ็ดองค์พี่นึกดูมีอะไรวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออ เออ
ผมจำคร่าวๆได้อยู่สักสองรายการ หนึ่งในนั้นก็คือเหรียญที่เป็นเหรียญโป๊ยกักเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อเกษมอะลงยา
เออ
ไม่มีราคา
เออ
เป็นเหรียญถูก
อ้าวแล้วหลวงปู่ทิมหลวงอะไรหลวงปู่โตอะไรเรียบร้อยหมดโอ้โห
เก๋เรียบ เก๋เรียบแล้วก็ อีกองค์หนึ่งที่ผมจำได้ซึ่งองค์นั้นผมตีว่าแม่งเก๋แน่นอน
ครับ อืม
เพราะว่าผมดูสภาพมันแล้วมัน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 หย่อน
อืม
ก็คือหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด
อืม
เหรียญหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณ
ครับ
ซึ่งอยู่ในชุดแท้
แท้
ไอ้หกเจ็ดองค์หน้าแท้ แล้วพระในชุดเนี้ยแม่งเก๊หมดเลยครับ
อ๋อ มันก็เลยทำให้พี่เริ่มรู้ว่า พระไม่สวยไม่ใช่ว่าไม่แท้อ่า
ครับ ใช่ ใช่ แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ย เราอะในฐานะสัญชาตญาณนักขายอะพี่ตู่การที่เราจะเจอลูกค้าที่ดีสักหนึ่งคน
ครับ อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
จริงนี่อันนี้เรื่องจริง
ถูกไหม การที่เราจะเจอลูกค้าที่ดีเนี่ยแล้วยิ่งของพวกเนี้ยมันขายความเชื่อ
ครับ
ถูกไหมในการขายความเชื่อเนี่ยคุณคุณ มีคนที่เขาเขาไม่ได้เชื่อแค่พระนะเขาเชื่อคุณ
เชื่อในตัวคนขายนี่แหละ
เขาเชื่อในคุณเขาเชื่อในคนขายแล้วเขาค่อยเชื่อว่าอันนี้คือพระแท้แต่ไม่ใช่ว่าเขาเชื่อว่าพระ
ใช่
แท้แล้วเขาค่อยมาซื้อที่คุณ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่เขาเชื่อคุณก่อนเพราะเขาดูพระไม่เป็นแต่ทำไมไปทำเขาแบบเนี้ย
ใช่
แล้วคนที่มาทำเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้ก็ยังเดินเฉิดฉายอยู่เลยนะ
เอ้า
เอาจริง จริงๆ
เฉิดฉายด้วยอืม
เฉิดฉายก็เดินแบบเดินแบบก็ยังเดินอ่ะยังเดินอยู่อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
เออซึ่งซึ่งแสบมากแสบมากในการทำครั้งนั้นก็ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจครับว่า
ครับ
พอเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ผมก็รู้สึกแล้วว่า แม่งทำไมวะมึงเล่นดีๆกันไม่ได้หรือไง
อืม
แล้วเรามันเป็นคนซนเราเป็นคนท้าทายอยู่แล้วผมเป็นคนที่ท้าทายกับ ท้าทายกับสิ่งใหม่ๆ ท้าทายกับความเชื่อตัวเองเสมออยู่แล้วในทุกๆ
ครับ
mission เลย
เอาแล้วเข้ามาปุ๊บมาเจอแบบเนี้ยความคิดพี่เป็นไงวงการนี้มันเป็นยังไง
โอ้ผมโทษนะผมแม่งไม่แสบมากเลย
ใช่ป่ะ
คือความเชื่อฝังหัวเนี่ยเกี่ยวกับคำว่าเซียนพระมันไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
ก็อย่างไอ้เรื่องเปลี่ยนพระเรื่องอะไรเงี้ยมันคือคนเราถ้ามันมีความเชื่อความไว้ใจที่ดีมันจะไม่มีเรื่องราวพวกนี้
ใช่
แต่พอมันมีเรื่องราวมีความเชื่อพวกนี้เข้ามาใส่อยู่ในหัวเราเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องมีรากฐานจากความคิดที่ไม่ดีขึ้นมาก่อน
อืม อืม
พอทีนี้เรามาเจอเข้ากับตัวเองแล้วมูลค่ามันไม่น้อยอ่ะ
ใช่
นึกออกป่ะเออเราก็ยิ่งรู้สึกว่าโหแม่งเล่นอะไรวะเนี่ย
อืม
เออซึ่งโปรไฟล์วันนั้นก็ต้องบอกว่า เอาว่ามันขายพระพ่อผมจนมันขับเบนซ์แล้วก็ขี่ฮาร์เลย์เลยอะใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
ซื้อฮาร์เลย์โชว์เลย
ครับ
ขี่เบนซ์โชว์พ่อผมเลย เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อผมทำอสังหาผมทำห้องพักอยู่แถวแถวพระรามสี่ เออตอนนั้นก็บริหารจัดการห้องพักอยู่แถวพระรามสี่
ไม่จริงๆเนี่ย ก็อยากจะบอกคนนั้นนะ เจอลูกค้าดีๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณขายเขาดีๆคุณอาจจะ ไม่ได้แค่เบนซ์แค่ฮาร์เลย์ก็ได้
ใช่ ป่านนี้มันอาจจะขับซูเปอร์คาร์ไปแล้ว
อ้าวถูกต้องพี่
จริง เขาถึงบอกไงว่าคนเราอ่ะมันคิดมันคิดแค่เขาเรียกว่ามันคิดแค่ชั่วครู่ชั่วคราว
อืม
ถูกไหมผมถึงเคยพูดกับคนที่เล่นพระเสมอนะ
ครับ
ว่าการที่คุณห้อยพระ คุณห้อยด้วยความเชื่อได้
อืม
คุณเริ่มต้นห้อยด้วยความเชื่อ แต่คุณดูพระหรือคุณซื้อพระคุณซื้อด้วยความเชื่อไม่ได้
ครับ อืม
คุณต้องซื้อด้วยความรู้
อืม
ความเข้าใจ
โอ้อันนี้ดีมากพี่อันนี้ดีมากครับ
เออเออ อันเนี้ย ผมบอกเลยสำคัญมากๆเพราะว่าอันเนี้ยเราโดนมากับตัว
ครับ อืม
จนพอวันนั้นผมโดนเหตุการณ์นี้มาผมก็เลยรู้สึกอยากท้าทายอำนาจมืด
อืม
ผมรู้สึกว่าทำไมมึงเล่นดีๆกันมึงจะไม่รวยเหรอ
อ่า
ผมก็พูดคำนี้เลยบอกมึงเล่นดีๆกันมึงจะไม่รวยเหรอ ถ้ามึงเล่นดีๆไม่ได้เดี๋ยวกูจะเล่นดีๆให้ดู
ผมก็ไลฟ์สดทุกวันพุธและอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ส่งภาพมาประเมินราคาได้ครับทางไลน์ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ